สลายการชุมนุมใช่ไหมฮะส่วนหนึ่งพูดว่าทำไมรัฐถึงไม่สลายการชุมนุมสักที
อืม ครับ
ปล่อยให้พวกควายแดง
อืม ครับ
สร้างความวุ่นวายอยู่ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ บางคนก็ทำไมทหารไม่ทำอะไร
ทำไมนายกไม่ใช่มาตรการขั้นเด็ดขาดสักที ทำไมนายกหน่อมแนมเหลือเกินกับการแก้ปัญหานี้
วิธีคิด วิธีคิดพวกนี้อันตรายผม
ครับ
ว่าสังคมไทยยังให้เครดิตกับประชาธิปไตยแล้วก็ ในฐานะที่ประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่ตัวเองต้องการน้อยเกินไปผมกำลังมองว่าสำหรับคนในสังคมเนี่ยเราเลิกพูดเรื่องประชาธิปไตยดีกว่าสำหรับผมนะฮะคือถ้าพูดอย่างหยาบที่สุดเนี่ย
ครับ อืม
คนไม่ได้ให้เครดิตกับประชาธิปไตยหรอกแต่ว่า
อืม
คนทุกคนโอเค ความต้องการแล้วว่าสิ่งที่ทุกคนหวังจะไปให้ถึงเนี่ยเป็นสิ่งที่ประชาธิปไตยสามารถหยิบยื่นให้คุณได้แต่ว่าจริงๆแล้วทุกคนไม่ได้สนใจประชาธิปไตยเท่ากับว่า
ครับ
ผลประโยชน์ของตัวเอง
อืมอืม
ถูกไหมฮะ
ครับ คุณสุนิสามองอย่างไรฮะปฏิวัติเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสังคมไทยจะยอมรับได้หรือเราจะสกัดกั้นการปฏิวัติได้หรือไม่
คือความจริงตอนนี้รัฐบาลเป็นก็ รัฐประหารอยู่แล้ว
อ๋อปฏิวัติรัฐประหารอยู่แล้ว แต่เป็นการปฏิวัติเงียบอย่างที่บางคนพูด
คือ แล้วก็ จะมีแล้วก็จะเรียกร้องให้รัฐประหารอีก
ก็ปฏิวัติซ้ำปฏิวัติซ้อนปฏิวัติอย่างนั้น
อืมก็คำถามก็คือว่าแล้วมันแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า
ครับ
คือผมว่าคีย์ในตอนนี้เนี่ยคือผมกลับไปที่ข้อเสนอของเราว่าทำไมควรยุบสภาเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าการยุบสภาเป็นประโยชน์กับประชาธิปัตย์กับรัฐบาลชุดนี้ยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมขอพูดต่ออีกนึงว่าคือที่มาของคุณอภิสิทธิ์เนี่ย หรือว่าของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยคือเป็นที่มาซึ่งง่ายต่อการ สร้างข้อถกเถียงใช่ไหมฮะว่า
ครับ
คุณมายังไงคุณมีที่มายังไงผมคิดว่า คือ ถ้าเกิดประชาธิปัตย์เคลียร์จุดนี้ได้แล้วกลับมาอย่างผ่าเผยเนี่ย
อืม
โดยการเลือกตั้งใหม่แล้วคุณกลับเข้ามาเนี่ย คือผมว่า บางคนบอกว่าเลือกตั้งใหม่ประชาธิปัตย์กลับเข้ามาเดี๋ยวเสื้อแดงก็ออกมาอีก
เสื้อเหลืองก็ออกมาอีก
ถ้าประชาธิปัตย์กลับเข้ามาเสื้อแดงจะมาอีกแต่ถ้าเพื่อไทยได้เดี๋ยวเสื้อเหลืองก็มาอีก
เสื้อแดงมา ครับ อืม
ผมถามงี้ว่า คุณคิดว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะไม่เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเหรอว่าคุณ
ครับ
คือสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีคนจะระดมมวลชนกันได้นะฮะมันต้องมีประเด็นที่ให้ระดมมวลชน
อืม ใช่
ถ้าเกิดรัฐบาลชุดต่อไปไม่สร้างประเด็นให้เกิดการระดมมวลชนได้
สร้างเงื่อนไขสร้างประเด็น
จะมีการชุมนุมขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง
ไม่มีเสื้อไหนออกมานะฮะถ้าไม่สร้างเงื่อนไขแต่ถ้าเอาอย่างนี้สมมติว่า ผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ผมอยากจะยุบสภาใจจะขาด เพื่อให้กลไกมันไปได้ แต่ผมมีอำนาจอยู่ข้างหลังหลายอันมีคนนั้นมาบอกว่าอย่าคนนั้นมาบอกว่าอย่าคนนี้มาบอกว่าอย่าซึ่งคนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลสำคัญทั้งนั้นเนี่ย
ครับ
จะให้คำแนะนำผมยังไง ทั้งที่ใจผมก็อยากจะยุบ
พูดสองเรื่องนะฮะเรื่องแรกคือความเห็นใจก่อนคือผมเนี่ยส่วนตัวเลยนะฮะคือผมเห็นใจคุณอภิสิทธิ์มาก
ครับ อืม อืม
แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณอภิสิทธิ์คนเดียวสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็คือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่า Times Magazine หรือเปล่าที่จัดอันดับให้คุณอภิสิทธิ์เป็น1ใน5นักการเมืองดาวรุ่งที่สุดของเอเชีย
ครับ
ก่อนที่คุณอภิสิทธิ์จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะแล้วผมรู้สึกคุณอภิสิทธิ์มีศักยภาพ
ก่อนหน้านี้ ครับ อืม
แต่ศักยภาพมันยังไม่ถูกแปลเป็นความสามารถในรัฐบาลชุดนี้เพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่คุณ
ครับ
จอมพูดเมื่อกี้ว่ามีพลังมากมายที่ขับเคลื่อนอยู่เบื้องหลังคุณอภิสิทธิ์อยู่ในสถานะเหมือนรัฐบาลที่ในอดีตเขาเรียกกันว่ารัฐบาลหอย
อืม อืม อืม
เหมือนหม่อมราชวงศ์เสนีซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่มีอำนาจในมือ
ครับ อืม
เหมือนคุณธานินทร์ไกรวิเชียรซึ่งต้องมีทหารคอยเป็น backup ตลอดเวลาและต้องฟังทหารตลอดเวลา
ครับ
ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์อยู่ในสถานการณ์คล้ายๆแบบนั้น
อืมครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
คือ
ทีนี้เราจะให้เขาหลุดปากจากสถานการณ์นี้ได้ไหมฮะหรือว่าไม่มีทางต้องเป็นแบบนี้ไปเรื่อย
ถ้า คือผมว่ามันต้องโยนกลับไปว่าคุณอภิสิทธิ์หรือว่ารัฐบาลชุดนี้มั่นใจขนาดไหนว่าตัวเองจะไม่ได้กลับมาคือ
ๆอ่า
ผมรู้สึกว่า
ต้องเอา ความศรัทธาของประชาชนต้องเอาประชาชนเป็นตัวกำหนดและตัดสินทางการเมืองนะ
ผมว่ามัน
ไม่ใช่ว่าเอาอำนาจอื่นถูกไหม
ผมว่าต้องเริ่มจากว่า ประชาธิปัตย์ต้องเลิกปรามาสตัวเองว่าไม่มีทางไว้รัฐบาลชุดต่อไปต้องเลิกประเมินตัวเอง
ตาม
ต้องเลิกประเมินตัวเองต่ำเพราะว่า
อืม
ผมรู้สึกว่าความมั่นใจของรัฐบาลชุดนี้ไม่มีว่าจะได้กลับมาแต่ผมเมื่อกี้ผมพยายามทำให้เห็นแล้วว่าประชาธิปัตย์มีข้อได้เปรียบมากมาย
อืม อืม
ถึงแพ้คะแนนเสียงในการเลือกตั้งก็แพ้ไม่เยอะเราก็เห็นการจัดตั้งรัฐบาลโดย พรรคร่วม
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งถ้ามองจริงในบรรดานักการเมืองเนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนน่ะ พร้อมจะเอาตัวรอด
อืม
และทางเอาตัวรอดไม่ใช่การร่วมกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
ในสายตานักการเมืองนะฮะ
อืมอืมครับคุณศักดิ์สิทธิ์ครับ คิดอย่างไรถ้า เนี่ยประเด็นที่เราคุยกันยุบสภาไม่ได้แล้วมันมีปัญหาตามมาอะไรมากมายปฏิวัติรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง ยอมรับได้ไหมฮะ
ถ้าโดยส่วนตัวผมยอมรับไม่ได้แน่นอนนะฮะแต่ว่าถ้าจะให้มองไปที่สังคมก็จะ
ครับ
คาดว่าจะต้องมีคนที่ยอมรับได้แน่นอนเพราะ
ครับ
การรัฐประหารจะต้องมากับพร้อมกับชุดความหมายบางอย่างปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ดึงพระองค์ท่านลงมา
ครับ
เพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองจริงไหมครับ
ครับ
ซึ่ง มันเป็นทางเลือกไหม ตอนนี้นะครับ มวลชนเสื้อแดง มีการจัดองค์กรที่ดีพอที่จะสามารถ ปะทะกับทหารที่จะเข้ามาทำรัฐประหารได้แล้วนะครับ คือ เขาไม่ในปี 49 ที่ทหารทำรัฐประหารเนี่ยเขายังไม่มีการจัดองค์กรที่ดีพอขนาดนั้นแต่ถึงปัจจุบันเขามีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเขามีการจัดองค์กรที่ดีแล้วแล้วทหารทำแบบนั้นนะครับ มันจะต้องนองเลือดแน่นอน มันไม่ใช่ทางเลือกครับ
ครับ
สองคือ การรัฐประหารหมายความว่าไงถ้าเราเชื่อในระบอบประชาธิปไตยอยู่บ้างใช่ไหมฮะ การที่เราเรียกร้องให้มีการรัฐประหารมันแสดงถึงภาวะไม่บรรลุนิติภาวะทางการเมือง political immaturity
ครับ
ของคนไทยนะครับ เอะอะอะไรเอาไม่พอใจทหารเข้ามาทหารเข้ามา แล้วเมื่อไหร่ที่จะโตจริงไหมครับประชาธิปไตยมันต้องพัฒนาไปจริงไหมฮะทุกครั้งที่มีการรัฐประหารกระบวนการนั้นมันถูก รบกวน และตัดตอนไปแล้วเราก็ต้องมาเริ่มกันใหม่
ครับ ครับ
พลิกคว่ำพลิกหงายกันอยู่เงี้ยครับ
อืม
ไม่ควรครับ
ครับคุณสุนิสามองว่าถึงตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้สึกว่ามันเคร่งเครียดอย่างไรก็ตามจ้องที่จะทำร้ายกันอยู่ก็ตาม กระบวนการการพูดคุยและก็การแก้ปัญหาอย่างสันติวิธียังเกิดขึ้นได้ในภาวะที่ ไฟสงครามกำลังจะลุกโชนนี้ไหมฮะ
เกิดขึ้นได้แน่นอน
เกิดขึ้นได้ จะเห็นความหวังได้จากตรงไหน
ก็ คือมันจะเป็นอำนาจของคนที่จะบอกได้ค่ะว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงหรือจะใช้ความรุนแรง
ครับ
ถ้าสมมติว่าอำนาจมันอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
อ๋อ
นายกรัฐมนตรีบอกมาว่า
คือคนที่มีอำนาจสามารถที่จะบอกและก็ส่งสัญญาณนี้ออกมาได้
บอกว่าโอเคมันน่าจะมีวิธีอื่น
ครับ
ที่จะไม่ใช้วิธีการใช้กำลังอย่างนี้
อืมอืมครับ คุณชยุทธคิดว่าจะมีโอกาสที่นายกจะส่งสัญญาณในเชิงสันติวิธีในเชิงของการที่จะให้มีการ ไม่รุนแรงไหมฮะในภาวะแบบนี้ทำได้ไหมครับ
ถึงแม้ว่าคุณอภิสิทธิ์จะอยู่ในสถานะลำบากนะฮะแต่ว่า
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องที่เกินกว่าความสามารถที่จะทำได้ถูกไหมฮะ
อืม
คือแต่อย่างที่คุณจอมพูดก็คือมีอะไรมากมายอยู่เบื้องหลังว่าจะทำให้
อืม
คุณอภิสิทธิ์ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้แต่ว่า
ครับ
คือผมอยากเห็น เอางี้ครับผมพูดงี้ นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของออสเตรเลียตอนที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งครั้งแรกเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เขาทำแล้วทุกคนหลายๆคนชื่นชมเขามากคือว่าเขากล่าวคำขอโทษต่อชาวเผ่าอบอริจินว่า
อืม ครับ
คือ คนออสซี่เนี่ยคนผิวขาวได้ทำอะไรกับ คนจำนวนตรงนั้นเอาไว้
อืม
คือมันเป็นการหนึ่งคือการคลายอุณหภูมิ
อืม
ความขัดแย้งลง
ครับ
สองคือสร้างภาพลักษณ์ให้กับตัวเองด้วยว่าคุณพร้อมที่จะ รับผิดในสิ่งที่คุณทำ
อืม
ในฐานะที่เป็นตัวแทนของความผิดหรืออะไรก็ตามใช่ไหมแล้วสามคือมันเป็นการโชว์ให้เห็น vision ของคุณว่าคุณจะทำอะไรได้ต่อไปในอนาคต
ครับ
ผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์มีศักยภาพที่จะทำตรงนั้นได้และผมอยากเห็น
ครับเราก็คงรอนะครับเราก็คงหวังว่า สิ่งที่ผู้นำสูงสุดของเราก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ที่จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีและไม่นำไปสู่การสูญเสียเลือดเนื้อและชีวิตของพี่น้องคนไทยคนเอง ก็คงจะเกิดขึ้นและเราก็หวังให้นายกได้คิดในแนวทางนี้นะครับวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง3ท่านที่มาพูดคุยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ Intelligence คืนนี้นะครับเราจะยังคงเกาะติดและก็ระดมความคิดฝ่าวิกฤตของบ้านเมืองกันต่อไปเพื่อที่จะให้บ้านเมืองผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับและคืนนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ตัวแทนนักศึกษาจาก3ท่านและผมจอมเพชรประดับทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ